วันนี้หวังว่าเราจะได้น้องพายกลับไปทุกคน แต่มีคนบอกว่าถ้าสมมติว่าพูดว่าอยากได้โรซี่มันจะได้พายนะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะบอกว่าเราอยากได้โรซี่แล้วกัน เอ้ยมันเป็นแผนนะ พลิกหลอกพลิกสับสลับขาหลอกเกมอีกทีหนึ่งนะทุกคน
หลอกดีมาก
คือครั้งที่แล้วเราได้ทำสถิติคนที่เกลือที่สุดในเซิร์ฟเอาไว้แล้วนะ ในที่สุดเราก็มาละ <laughs> หลักสูตรหลอก AI นะทุกคนเจ๊ว่าไปอีกหน่อยไหมเราอยากได้โรซี่เนี่ยพอดีสล็อตเมื่อกี้มันไม่ค่อยถูกใจ โอ้โหตายตาย <laughs> โรซี่ของแท้ จริงๆมันก็ดีแต่ว่าวานิสซ่าเรามีเยอะแล้ว แถมยอนฮีเราก็มีเยอะคายเนี่ยไม่ต้องพูดถึงมีเยอะเกินไป ขอโรซี่อีกทีละกันนะ เมลคีขอโรซี่อีกสักรอบไป โอ้โหทำไมหวานเจี๊ยบ
หลอกดีมาก
ฉันจริงๆซะด้วย จัดโอ้โห แล้วมันพูดว่าง่ายสอนง่ายขนาดนี้อะนะ ขอโรซี่โรซี่โอ้โห ใจดีซะด้วย ขออีกทีนึงละกัน พร้อมเนี่ย พร้อมน้องอโซเปโซแล้วเนี่ย 12% น่ะ จริงๆ อยากได้โรซี่นะ 3 2 1จะซีนะจะนะก็นะจะนะนะโซเปโซจะซีนะจะ ตัชตัช ตัช โอเค เมื่อคุณเลือกที่จะหยุดได้ แต่คุณไม่หยุดนะ เสียทั้งบี้ เสียทั้งทอง โอ้โห แล้วกูได้โรซี่สมใจอยาก ไม่เป็นไร เอาบิสกิตก็ได้ไป เอาให้มันจบๆกันไป ขวา เลิกเล่นเถอะซีรีส์เนี่ย